ความพิสดารของ จิตมนุษย์สัตว์ เรื่องของจิตนี่พิสดาร ล้ำลึกคัมภีรภาพ จิตมนุษย์นี้ ล้ำลึกยากแท้อย่างถึง เพราะฉะนั้นการที่เรา อยู่ด้วยตนเองเนี่ยอย่าไว้ใจจิตตัวเอง ต้องฝึกจิตเข้าไว้ ให้เข้มแข็งมั่นคง ในหน้าที่การงานอันสุจริต อย่าให้ จิตใจเราโลเล บอกแวกซัดสาย อย่าปล่อยไปตาม อำเภอใจอย่าปล่อยไปตามยถากรรม หาหลัก มา ประคับประคองจิตใจ ในทางพระพุทธศาสนาก็แนะนำให้ใช้เชือกคือสติ มาผูกมัดจิตใจไว้ ผูกไว้กับลมหายใจ ที่เข้าออกทางจมูกเนี่ย ผูกไว้ให้แน่น อย่าให้จิตวิ่งพล่านไปโน้นที ไปนี้ที ลองสังเกตดู ถ้าจิตวอกแวกเนี่ย เรานั่งภาวนาเนี่ย นั่งสมาธินะ กำหนดรู้ลมหายใจเนี่ย ใน5 นาที10 นาทีเนี่ย ฝึกใหม่ๆจิตมันไปทั่วโลก สงบไม่ได้ เพราะนี่อำนาจของจิตมันเป็นเช่นนั้นแต่จิตนี้ฝึกได้ ฝึกให้อยู่กับที่ ใช้สติเป็นเชือกผูกมัดไว้ กับหลักคือลมหายใจตัวนี้ แล้วก็จะทำให้จิตสงบลง ทำให้จิตมั่นคง จิตไม่ซัดส่ายจิตไม่วอกแวก จิตไม่โลเลไปไหน ทำให้เรามีชีวิตที่มั่นคงขึ้น ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จสูง รู้จักปัญหารู้จักแก้ปัญหานั้นได้ อย่างเฉลียวฉลาด เพราะฉะนั้นเชิญชวนมาฝึกจิตกันบ้างนะ ให้จิตสงบ ให้ชีวิตสดใสขึ้น